สวัสดีค่ะห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้ขวัญจะมาพูดถึงในเรื่องของ มือที่สามความรู้สึกของคนที่เป็นมือที่สามนะคะ จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีณวันหนึ่งเราได้มาอยู่จุดที่เรา เป็นส่วนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนเกินนะคะ เขามีคนรักมาก่อนอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาเจอเราในวันที่ เราอาจจะรู้สึกว่ามันโอเคหรือไม่โอเคก็ตาม ช่วงนั้นเราอาจจะเกิดวิกฤตอะไรสักอย่าง แล้วคนคนนี้เข้ามาทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง เราก็เลยเผลอไผลเข้าไปในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มีความทับซ้อนอยู่ในนั้นนะคะ อาจจะเป็นที่เรา ไม่รู้ตัว อันแรกคือไม่รู้ตัว มารู้ทีหลัง ก็เมื่อ จับได้หรือได้เห็นอะไรบางอย่างที่เราเห็นแล้วว่า เขามีคนหนึ่งอยู่แล้ว สิ่งที่ความรู้สึกก็คือมันจะช็อกอะค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะช็อก แล้วเราจะรู้สึกว่า เรารับไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วจะเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาทันที การเปรียบเทียบนั้นเราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนรักของเขา แล้วก็ จะเริ่มมีคำถามข้อสงสัยตลอดเวลาว่าจริงๆที่เขาคบเราอะเพราะอะไร เขาเคยรักเราจริงๆบ้างไหม ถ้าเขารักเราทำไมเขาถึงมีอีกคนนึง ความคิดมันมีการตีกันในหัวเยอะแยะมากมาย ความรู้สึกก็คือรัก รักมาก ยังเลิกไม่ได้ ยังทำใจไม่ได้ แต่ความคิดคือเลิกเถอะ เลิกเถอะ เลิกเถอะ เขาไม่ได้มีเราคนเดียว มันจะคิดอย่างนี้ไปสักพักนึง แล้วจะเกิดการปรับตัวว่า ความสัมพันธ์มันยังเหมือนเดิม เขายังคุยกับเราดีเหมือนเดิม ดูแลเรามากกว่าเดิมอีกบางที เราก็เลยมีความรู้สึกว่า จริงๆ หรือความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นรักแท้ที่มาทีหลัง เราก็เกิดความรู้สึกของการรอคอย มีความหวังกับการรอคอย พอถึงจุดๆหนึ่งที่ อีกคนจับได้เมื่อไหร่ เจอเรื่องราวนี้เมื่อไหร่ มันจะเกิดการเลือกเกิดขึ้น เราก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้น และเราก็จะได้พบคำตอบก็คือเราไม่ได้ถูกเลือก ณ ขณะที่เราไม่ได้ถูกเลือกนั้น เราก็รู้สึกว่าเรารับไม่ได้ เขาเข้าข้างอีกคนตลอดเวลา แต่เขาก็จะมีคำพูดหว่านล้อมให้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเรานะ แต่เขามีหน้าที่ที่จะต้องทำ มีพันธสัญญา มีสัญญาที่ผูกพันกันอยู่ หรือถ้าเขาแต่งงานมีลูก เขาก็จะต้องเลี้ยงดู เพราะผู้หญิงไม่ได้ผิดอะไร ใช่ คนนั้นไม่ผิดอะไร แล้วเราผิดอะไร <laughs> บางทีเราก็ถามตัวเองนะว่า เอ๊ะ เราผิดอะไรอะ เราถึงต้องมาอยู่ในสถานะที่เราไม่โอเคมากๆ อย่างเงี้ย เราก็อดทนที่จะอยู่กับสถานะนี้ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มปรับตัวเป็นปรับตัวรอบสองค่ะ ปรับตัวว่าโอเค ในเมื่อเขาจับได้ เราเลิกละ เราห่างสักพัก แต่สุดท้ายมันก็กลับมาวนเรื่องเดิม ก็กลับมาคบกันอีก มันก็เป็นอย่างเงี้ย วนลูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอจะเลิก เขาก็จะมาง้อ คำพูดดีๆ คำพูดสวยหรู ความพูดที่ให้ความหวัง อ่ะ กลับมาใหม่ พอกลับมาใหม่อีก ก็เป็นเหมือนเดิมอีก มันจะเป็นวงจรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าเราเจ็บอย่างเดียวนะ เขาก็เจ็บ อันเนี้ยเป็นกรณีแรกที่ไม่รู้ กรณีที่สองคือรู้ว่าเขามีอยู่แล้ว แต่เขามาเข้ามาในมุมที่เขาดูแลเรา แล้วเรารู้สึกว่าเราขาดสิ่งเหล่านี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นที่พึ่ง แล้วเราก็จะมีการยอมรับได้มากกว่าคนที่รู้ทีหลังนะคะ เราจะมีการวางตัวเองอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยสำหรับความสัมพันธ์นี้ แต่เราก็จะมีความรู้สึกของการอยากให้เขาอะมาหาเราเหมือนแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีสเต็ปของการปรับตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พอเรารู้อยู่แล้ว แต่มันก็จะมีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะรู้ก่อนหรือรู้หลัง ความเจ็บปวดที่เห็นชัดเจนที่สุดคืออย่างแรก จะเห็นความสัมพันธ์ของเขายังคงอยู่ แล้วเขาก็ยังรักกันอยู่ ก็จะเริ่มมาคำถามแรกก็คือ แล้วเราล่ะ เป็นที่เสพเรื่องของเซ็กหรอ หรือเขารักเราที่ร่างกายเรือนร่างหรอ เขาไม่ได้รักเราที่จิตใจใช่ไหม ที่เขามาหาเพราะอะไร มันจะมีคำถามเยอะแยะมากมายมาก มหาศาลเลย แล้วเราก็จะไปแอบส่องโซเชียลมีเดียของแฟนเขาทุกอิริยาบถ บางทีตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ บางท่านอาจจะส่อง บางท่านอาจจะไม่ส่อง แต่ส่วนใหญ่จะส่อง ส่องเพื่ออยากรู้ว่าเขารักกันจริงไหม ก็รู้อยู่ ถ้าเห็นว่าเขารักกันจริง แล้วยังไงต่อ รู้แล้วยังไงต่อ รู้แล้วก็ยังไม่เลิกอยู่ดี รู้แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังรอเขาอยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองว่าทำเพื่ออะไร ทำเพื่อให้ตัวเองเจ็บปวดสักวันจะเลิกอย่างนี้ล่ะคะ การเป็นมือที่สามสเต็ปของการเลิกของมันมันมีอยู่ แต่คุณต้องเจ็บให้ถึงที่สุด รู้สึกว่าไม่มีคุณค่ามากที่สุด การเจ็บที่เร็วที่สุดคือผู้ชายไม่รับผิดชอบและไม่เอาเรา อันนั้นอะเราทำอะไรไม่ได้เลย เขาเลิกเราก็จำเป็นต้องเลิก มันทำอะไรไม่ได้อะกับที่เขาให้ความหวังเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราเลิกไม่ได้ อันนี้คือน่ากลัวกว่า มันก็จะวนลูปอย่างเงี้ย แล้วมันจะออกยากที่สุดก็คือโดนให้ความหวังนี่แหละค่ะ แล้วเราก็มักจะถูกคนอื่นมองไม่ดี อะไรแบบเนี้ย ความรู้สึกเหล่านี้มันทรมานมาก มันอยู่ด้วยความหวังและความผูกพัน เหมือนนัดกันตั้งใจจะไปด้วยกัน แล้ววันนี้โอ้โหดีใจมาก เก็บเสื้อผ้า แต่เขาโทรบอกว่าไม่ได้นะ เพราะอีกคนเขาเปลี่ยนใจเขาจะไปด้วย ฟ้าถล่มดินทลาย อีกแล้วหรอ ผิดนัดฉันอีกแล้วหรอ เพราะคนคนนั้นน่ะ เราจะเรียกส่วนนี้ว่าเศษเวลาที่เราได้รับ เศษเวลาเหล่านี้เราจะได้ก็ต่อเมื่อคนแรกเขาไม่เอา เขาไม่ว่าง เราถึงจะได้เศษเวลานั้น อย่างที่สอง เราแทบจะเป็น therapy เลยอะ ทำเป็น therapist ทำ therapy เลยอะ ก็คือเราต้องรับฟังปัญหาของเขา เกือบจะทุกเรื่องที่เราต้องฟังอะ จริงๆเราไม่อยากฟัง แต่เราต้องฟัง เพื่อให้เขารู้สึกดี เขารู้สึกอยู่กับเรา เราสบายใจ แล้วถามว่าเราต้องฟังถึงเมื่อไหร่ แล้วเรื่องเราที่เราเสียใจหรือเราโวยวายใส่เขา เขาก็รับได้นะ แต่เขาก็รอ เขาก็หายไปเลย รอให้เราอารมณ์เย็นลง เขาก็กลับมาใหม่ มันจะวนลูปอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ ความรู้สึกเข้าใจนะว่ามือที่สามมันทรมาน แต่อย่างหนึ่งที่ถ้าคุณต้องการเลิกอยู่ในจุดนี้จริงๆ คุณต้องเจ็บให้ถึงที่สุด จนรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งสมมุติเขาไม่สบายป่วยขึ้นมา คนที่ดูแลคือครอบครัวของเขานะคะ ไม่ใช่คุณ ไม่ใช่เรา เราเข้าไปไม่ได้ เขาไม่ให้เข้าไป สัญญาที่มีกันทั้งหมด มันยุติโดยการที่เขาไม่สบายและที่บ้านเขาดูแล เพราะฉะนั้นเราไม่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเลย จะเป็นได้แต่เมื่อนิดๆหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆ เท่านั้น ขวัญเข้าใจค่ะว่าการเป็นมือที่สามมันไม่มีใครอยากเป็น แต่เมื่อเข้าวงจรนี้แล้วเราก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองด้วยค่ะ ถ้าจะอยู่ในจุดที่ยังไม่อยากเลิก อย่าไปตาม Facebook อย่าไปค้นหา อย่าไปอยากรู้ว่าเขารักใครไม่รักใคร เพราะความสัมพันธ์มันไม่ได้มีแค่สองคน เขาอาจจะรักเราในรูปแบบหนึ่ง เขาอาจจะรักภรรยาเขาในอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าคุณอยากอยู่จุดนี้โดยที่ไม่ทรมาน อย่าเปรียบเทียบกัน อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ ถึงจุดจุดหนึ่ง คุณจะรู้ว่าคุณค่าของคุณ หรือการอยู่กับใครแล้วมีคุณค่า มันจะสะท้อนเข้ามา เมื่อนั้นคุณจะเลิกได้ด้วยตัวเองค่ะ ง่ายๆก็คือ ถ้าผู้ชายทิ้งเราไป เราทำอะไรไม่ได้ กับอีกอันคือ เราทนไม่ไหวเอง แล้วเราก็ออกมาเอง